เมืองจีน แล้วปีนี้เราก็เปิดเพิ่มอีกหนึ่งสาขานะครับ ที่ญี่ปุ่นเราก็มีอันนี้คาเฟ่เมซอนเราก็พยายามกระจายตัวออกสู่ประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ในเอเชียนะครับ ไกลสุดเราก็ไปเปิดที่โอมานนะครับ ก็มีคาเฟ่เมซอนเช่นเดียวกันนะครับ การดำเนินการธุรกิจของ โอ อาร์ เราเราก็มุ่งเน้นไปในส่วนของเอ่อการทำธุรกิจแล้วก็ดูแลสังคมชุมชนคู่กันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราทำธุรกิจแบบเดียวเนี่ยเรื่อยๆเนี่ยแบบดั้งเดิมเนี่ยค้าขายอย่างเดียวคงทำไม่ได้ เราจะต้องมองในมุมสังคมชุมชนนะครับ Social Enterprise การดูแลสังคม สังคมอยู่รอดเราก็อยู่รอด เราต้องมองภาพแบบนี้นะครับ เราไม่สามารถจะเอาตัวเราอยู่รอดเพียงคนเดียวได้ อันนี้คือแนวทางการบริหารงานธุรกิจของ โอ อาร์ ทั้งปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตให้มองมุมนี้นะครับ อย่างอย่างที่ตอนช่วงต้นที่พี่ถามว่าช่วงนี้กำลังมีวิกฤตในส่วนของน้ำท่วมทางภาคใต้ เราก็ได้ตัดจะจัดเตรียมถุงยางชีพ ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการแล้ว วันนี้ผมก็ได้นำถุงยางชีพมาแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้จะมีการแพ็คแล้วก็เดี๋ยวทางสถานีบริการ พี ที ที Station ทางผู้บริหารของสถานีบริการนะครับเขาก็จะประสานงานไปยังเป็นเรื่องดีที่ที่เราได้มาเจอกันในวันนี้นะครับ เนื่องจากโควิดด้วย เราก็ไม่สามารถที่จะจัด Press Tour ได้นะครับ ถ้าปีหน้าไม่มีสถานการณ์ของโควิด ก็อาจจะมีการจัดสัมมนาสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็พาพี่ๆร่วมทริปไปนะครับ อาจจะไปภาคเหนือนะครับ ไปดูพื้นที่ปลูกกาแฟ นะครับ ก็เรามีพื้นที่ปลูกกาแฟอยู่นะครับ แล้ววันนี้เราก็ ไม่ได้มาอย่างเดียวนะครับ เราก็มีสินค้าเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นเป็นตะกร้า เราเรียกว่าตะกร้าไทยเด็ดแล้วกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสินค้าในตะกร้านะครับ ก็จะมีคาเฟ่เมซอนดริปนะครับ ก็จะมีรสชาติของกาแฟดริปที่เป็น original กับตัวปางขอน อันนี้เป็นปางขอนเนอะ เอาปางขอนกระดอยอินทนนท์นะครับ ให้พี่ๆทุกท่านนะครับ
บริษัท ปตท.น้ำมันและการค้าปลีก จำกัด มหาชน จากหน่วยธุรกิจน้ำมันที่แข็งแกร่งของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน หรือปตท.วันนี้เรากำลังออกเดินทางบนเส้นทางสายใหม่ ในฐานะบริษัท flagship ด้านการดำเนินธุรกิจน้ำมันและธุรกิจค้าปลีกของกลุ่มปตท.ภายใต้ชื่อ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ โอ อาร์ เราออกเดินทางเพื่อแสวงหาโอกาสใหม่ และสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนให้กับธุรกิจหลักสามกลุ่ม กลุ่มธุรกิจน้ำมัน กลุ่มธุรกิจค้าปลีก และกลุ่มธุรกิจต่างประเทศ โดยมีกลุ่มธุรกิจสนับสนุนทำหน้าที่ผลักดันให้สามกลุ่มธุรกิจหลักทะยานสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำ กลุ่มธุรกิจน้ำมันประกอบด้วย การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมแบบค้าปลีก เรามี พี ที ที Station มากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย แห่ง ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วไทย มอบความอุ่นใจในทุกการเดินทาง พื้นที่ให้บริการทุกส่วน เรายังได้สร้าง พี ที ที Station ให้เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนในชุมชนให้ดียิ่งขึ้น เพื่อการเติบโตไปด้วยกัน การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมเชิงพาณิชย์ โอ อาร์ จำหน่ายผลิตภัณฑ์หลากหลายประเภทให้กับลูกค้ามากกว่า สองพัน ราย ทั้งกลุ่มอากาศยาน เรือขนส่ง และอุตสาหกรรม การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ก๊าซปิโตรเลียมเหลวให้กับลูกค้าภาคครัวเรือน ภาคอุตสาหกรรม และภาคขนส่ง โดยมุ่งเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหัวใจสำคัญ เพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับผู้บริโภค มากไปกว่าการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ เรายังเป็น Energy Solution Provider คู่คิดเคียงข้างธุรกิจครบวงจร เพื่อให้ลูกค้าสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด การวิจัยและพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง นำไปสู่นวัตกรรมผลิตภัณฑ์หล่อลื่นคุณภาพเยี่ยม ภายใต้แบรนด์ พี ที ที Lubricants ที่ครองส่วนแบ่งตลาดอันดับหนึ่งต่อเนื่องยาวนาน และยังส่งออกไปแล้วมากกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลก มัน พี ที ที Station กลุ่มธุรกิจต่างประเทศ โอ อาร์ ต่อยอดความสำเร็จสู่เวทีนานาชาติ สร้างชื่อเสียงให้แบรนด์ไทยเป็นที่รู้จักในระดับสากล ด้วยการผสมผสานธุรกิจน้ำมัน ธุรกิจค้าปลีก และธุรกิจบริการอื่นๆ ให้เกิดการสนับสนุนซึ่งกันและกันอย่างลงตัว เพื่อใช้เป็นต้นแบบในการขยายธุรกิจไปยังตลาดต่างประเทศ กลุ่มธุรกิจสนับสนุน พลังที่ผลักดันให้ธุรกิจหลัก สาม กลุ่มทะยานสู่เป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ โอ อาร์ มีคลังรับ เก็บ จ่ายผลิตภัณฑ์ ตั้งอยู่ในทำเลยุทธศาสตร์ที่เอื้อต่อการกระจายผลิตภัณฑ์ไปยังลูกค้าได้ครอบคลุมทั่วประเทศ มีกระบวนการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่รัดกุมตลอดทั้ง supply chain ทั้งการรับ ผลิต เก็บ จ่าย และขนส่ง ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย เพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการ เพิ่มความปลอดภัย และป้องกันความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นต่อการดำเนินธุรกิจ ทั้งยังเคร่งครัดในนโยบายคุณภาพ ความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสิ่งแวดล้อม โอ อาร์ นำเทคโนโลยี Big Data Analytics มาใช้ในการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคในเชิงลึก เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีและต่อเนื่องให้กับผู้บริโภคเป็นรายบุคคล ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างแท้จริง คุณภาพของบุคลากรคือหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวไปข้างหน้า โอ อาร์ จึงจัดตั้งสถาบันพัฒนาศักยภาพธุรกิจน้ำมันและการค้าปลีก เพื่อสร้างทั้งบุคลากรและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียให้เป็นมืออาชีพ ให้ดำเนินธุรกิจร้านกาแฟได้อย่างเชี่ยวชาญ โอ อาร์ ดำเนินธุรกิจโดยนำความต้องการของลูกค้ามาเป็นศูนย์กลาง เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้ร่วมออกแบบรูปแบบทางธุรกิจ เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมชุมชน
ที่เป็นเด็กออทิสติกด้วยเราก็พยายามที่จะดูแลทุกภาคส่วนให้มีความเท่าเทียมกัน ในสถานีบริการ พี ที Station เองเราก็มีเอ่อ Friendly Design ที่ เอ่อทำทุกที่ในสถานีให้ผู้พิการที่ใช้รถเข็นใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่เมซอนหรือว่ามีห้องน้ำคนพิการครบทุกแห่ง อันนี้เราก็ทำ อันนี้ก็ได้ยินมาจากผู้บริโภคเหมือนกันว่าถ้ามีผู้สูงอายุส่วนใหญ่แล้วก็จะแวะที่ที่ตัวปั๊ม พี ที Station เพราะว่าเรามีสัดส่วนรองรับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ เราก็มองทุกภาคส่วนให้เป็นชุมชนสังคมเดียวกันนะครับ อย่างที่บอกว่าเราค่อยๆพัฒนาปรับปรุงตัวไปนะครับ วันนี้ก็เลยได้โอกาสดีมา แนะนำที่ดูแลพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ มีอะไรอยากจะ confirm ข่าวสารที่ได้รับมาว่าเป็นข่าวจริงไม่จริงข่าวเท็จไม่เท็จอยาก confirm ข่าวสารเกี่ยวกับตัว โอ อาร์ เรานะครับ confirm ที่น้องรัฐเลย น้องรัฐจะเป็นผู้บอกข่าวทุกอย่างนะครับ เราก็ไม่อยากให้พี่ๆลงข่าวผิด แล้วเราก็ไม่อยากให้น้องรัฐให้ข่าวผิดนะครับ น้องรัฐก็จะเป็นคนคุยกันบอกข่าว บอกข่าวซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็เวลาทำกิจกรรมสื่อมวลชนก็จะมีน้องรัฐนี่แหละครับเป็นคนดูแล นะครับน้องนัทก็มาจากกรุงเทพทีมเดียวกับผมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ตะกร้าที่จะจะมอบให้พี่ๆอะค่ะ
หรือว่า
จะมีช่องทางติดต่อเป็นใบเล็กๆอยู่ในตะกร้าตรง
ใน
อ่าใคร
นี้นะคะจะมี คิว อาร์ code นะคะ
นะครับมีคิว อาร์ code
เป็นเป็นไปที่ Facebook ของทาง โอ อาร์ Official ค่ะ ถ้าเกิดพี่ๆมีข้ออยากจะส่งคำถามหรือว่าสอบถามอะไรก็คือส่งข้อความเข้ามาใน Facebook ของ โอ อาร์ Official ได้เลย มาถึงทีมนัดและน้องๆโดยตรงเดี๋ยวทีม
ใน
ครับ
จะจะหาคำตอบให้นะคะติดต่อได้ตลอด
นะครับ อยากทราบเรื่องอะไรก็ต้องนัดนี่แหละครับหาคำตอบทุกคำตอบใน โอ อาร์ ให้ <laughs> ทุกผลิตภัณฑ์เลยนะครับถามไปที่น้องนัทได้ นะครับวันนี้วันนี้มามาบอกถึงที่แล้วแล้วก็สามารถติดตามกิจกรรมของ โอ อาร์ ได้นะครับผ่านทาง Facebook อ่า Official นะครับ โอ อาร์ Official นะครับใน Facebook Facebook นะครับสามารถติดตามได้เราก็มีกิจกรรมต่างๆผ่านทางโซเชียลนะครับใครเป็นสมาชิก Blue Card นะครับเราก็มีกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องนะครับสามารถสะสมคะแนนเอาคะแนนไปแลก ใช้แทนเงินสดได้นะครับทุกทุกหนึ่งร้อยคะแนนมีมูลค่ายี่สิบบาทในการซื้อกาแฟนะครับทุกห้าร้อยคะแนนมีมูลค่าหนึ่งร้อยบาทในการเติมน้ำมัน อันนี้สามารถเอาไปใช้ได้นะครับดังนั้นเวลาเติมน้ำมันซื้อกาแฟหรือว่าซื้อสินค้าในธุรกิจต่างๆที่เห็นอยู่ของปตท.ไอ้ของ โอ อาร์ ทั้งหมดเนี่ยก็สามารถสะสมคะแนนได้เพียงแค่บอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่ที่ ที่นี่เหมือนกันนะครับปีนี้เราจัดทอดกฐิน โอ อาร์ ที่
วัดบ่อป่า
ที่ วัดใช่วัดวัดหนอง
วัดบ่อป่า
เอาวัดบ่อป่าจำจำชื่อวัดไม่ได้แต่จำได้แต่ยอด <laughs> ยอดทอดกฐินวันนั้นก็ประมาณสี่ล้านกว่าบาทใช่ใช่ก็ก็ท่านก็ชอบมากเลยท่านเจ้าอาวาส
ก็
ท่านเจ้าอาวาสดีใจใหญ่เลยบอกว่าได้ได้อุโบสถมาครึ่งหนึ่งแล้วขาดอีกครึ่งหนึ่ง <laughs> บอกปีหน้าให้เรามาอีกได้ไหม <laughs> ก็จริงๆอยากจะมาครับเพียงแต่ว่าเราจะเวียนกันไปในแต่ละพื้นที่ของคลังปีหน้าเราจะไปทอดกฐินที่ตัวของลำปางนะครับก็จะเวียนกันไปใช่เราพยายามจะนำสิ่งเหล่านี้ไปสู่สังคมชุมชนโดยรอบของแต่ละจังหวัดที่ที่เรามีพื้นที่ที่คลังเราอยู่นะครับ
มีผู้สื่อข่าวสายมัสยิดหรือสายเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่อยู่ก็ ก็ก็เดี๋ยวก็จะคุยกันนะครับ
ก็มีมีมีกิจกรรมอะไรก็ก็มีกิจกรรมอะไรก็แจ้งมาทางในคลังได้เลยนะครับก็ยินดีนะครับ
ก็อย่างนี้นะครับ ปีหน้าครับปีนี้มันจบไปแล้วก็เลยมาคุยนะครับอาจจะกระจายไปประมาณกี่มัสยิดได้ครับ เขา